สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยกับช่องมอมอวลเลย์คลิปนี้เราก็มาพูดถึงความปังของทัพนักตบหนุ่มไทยของเรากันอีกแล้วครับ แน่นอนว่าเมื่อวานหลังจากที่สามารถคว้าแชมป์ เอ วี ซี ด้วยการโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมทำให้เพจหลักของ fivb ใน Facebook ที่มีคนติดตามอยู่หลายล้าน โพสต์ถึงหนุ่มไทยของเราทันทีเลยครับ แล้วแน่นอนว่าขึ้นชื่อว่าไทยแลนด์กับกีฬาวอลเลย์บอลไม่ว่าจะเป็นทีมไหน ทีมหญิงหรือว่าทีมชาย กองเชียร์ก็ล้นหลามอยู่แล้วครับ ยิ่งทีมชายสามารถคว้าแชมป์สร้างตำนานได้ตั๋ว เพื่อไปคัด fivb Challenge แบบนี้กองเชียร์ชาวไทยก็เข้าไปกดไลค์กันสนั่นเลยครับ ตอนนี้โพสต์นี้ในเพจหลักของ fivb พุ่งไปถึง สองหมื่นหกพัน ไลค์แล้ว แล้วมียอดคอมเมนต์หรือว่ายอดแชร์หลักพันเลย ทำสถิติเป็นโพสต์ที่มียอดไลค์สูงสุด ยอดนิยมของเพจหลักในรอบ หกถึงเจ็ด วันเลยครับ สุดยอดสุดปังมากๆเลยครับหนุ่มไทย นี่ถ้าหนุ่มไทยได้ตั๋วไป วี เอ็น แอล ว่าขึ้นแท่นลูกรักเพจ fivb อีกแน่นอนครับ สู้ๆครับหนุ่มๆ